ค่ะวันนี้ทิพย์จะพามาทำลายก้นหอยนะคะ คุณแม่สาลีขอมาบอกว่าอยากได้ลายก้นหอย แล้วเว้นเอ่ออยากเว้นไม่คือจะไม่ให้ตรงบริเวณแขนเสื้อค่ะโดนสีนะคะ เดี๋ยวทิพย์จะพามาย้อมนะคะอ่า เพิ่งจะคิดไอเดียออกนะคะ เดี๋ยวเรา อันดับแรกนะคะ เราจะจับลายก้นหอยปกติทิพย์จะบอกให้ทุกท่านจับลายก้นหอยตรงกึ่งกลางเสื้อใช่ไหมคะ อ่าแต่ตัวนี้เราจะไม่จับตรงกลางเสื้อแล้วเราจะ ล่นลงมานิดนึงค่ะ ล่นลงมานิดนึงนะคะ ตรงเกือบถึงชายเสื้อแล้วอ่ะนะ ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็บิด ผ้าไปเลยค่ะ ซึ่งคุณแม่ให้โจทย์มาตั้งแต่วันวันไหนล่ะวันอาทิตย์ ก็ยังคิดไม่ตกว่าจะ ทำในลักษณะไหน อ่าแต่วันนี้คิดออกแล้วนะคะ จับลายแบบนี้นะคะ พอเราขึ้นลายตรงบริเวณนี้ใช่ไหมคะ เวลา ผ้ามันขดตัวนะคะ ผ้ามันขดตัวมันก็จะไม่ได้ไม่โดนบริเวณแขนเสื้อนะคะ อ่าเดี๋ยวเราก็จะหยอดสีไม่ให้โดนบริเวณแขนเสื้อ ก็เพื่อนๆก็ค่อยๆเรียงจีบนะคะ อืม ม้วนไปทางนี้ก็ได้ อืม น่าจะ สิ้นสุดการม้วนเท่านี้นะคะ แล้วก็ใช้หนังยางรัด หลวมๆนี่แหละค่ะ ประคองไว้เฉยๆลายก้นหอย เพื่อที่ว่า หนังยางมันจะไม่บีบรัดผ้าจนเกินไปนะคะ แล้วเวลาเราหยอดสีอะค่ะ เราจะได้สีที่ค่อนข้างเต็มผืนนะคะ เนี่ยทิพย์จะประคองไว้ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเราจะพาไปดูวิธีการหยอดสีกันอ่ะและทีนี้ตรงบริเวณนี้มันก็จะอ่า จะเป็นบริเวณที่เราจะไม่หยอดสีนะคะ ตามที่คุณแม่สาลีขอมานะคะ ไปหยอดสีกันค่ะ บริเวณที่เพื่อนๆไม่ต้องการให้สีมันไหลซึมขึ้นไปค่ะ เพื่อนๆสามารถใช้หนังยางรัดไว้ได้นะคะ เพื่อไม่ให้สีมันซึมกระจายไปบริเวณที่เราจะไม่ให้จะไม่ได้ลงสีนะคะ สามารถรัดแบบที่ทิปมัดให้ดูได้เลยนะคะ ตรงในส่วนของคอเสื้อรัดให้แน่นๆเลยค่ะนะคะ ค่ะเสร็จแล้วเราก็จะนำผ้ามาหยอดสีตามในคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ ถ้าสังเกตดีๆทิปจะ ไม่ลงแค่สีบริเวณนั้นนะคะ แล้วตามหัวลูกศรเนี่ยทิปไม่ได้ลงนะคะ บริเวณนั้นเราจะเว้นไว้นะคะ จะลงสีสองสีนะคะ ตามที่คุณแม่ขอมานะคะ จะเป็น อันนี้จะเป็นสีน้ำเงินอ่อนนะคะ ซึ่งทิปใช้ในปริมาณที่น้อยนะคะ สีเข้มสีอ่อนเนี่ยเพื่อนๆสามารถ ปรับที่สีได้ ปรับที่น้ำได้ค่ะนะคะ ตามสัดส่วนได้เลยค่ะ ตามชอบนะ สามารถลงตามในคลิปได้เลยนะคะถ้าบริเวณที่ไม่ลงเอ่อที่ทิปจะไม่ให้โดนสีเนี่ยเพื่อนๆสามารถทิปแนะนำให้รัดหนังยางไว้เลยนะคะเพื่อที่ว่าสี เขาจะได้ ไม่กระจายไปตรงสู่ส่วนที่เราแบบไม่อยากให้โดนสีนะคะ เสร็จแล้วก็หมักผ้าไว้นะคะ แปดชั่วโมงค่ะแล้วก็นำผ้าไปล้างน้ำเปล่าก็จะได้ ลายก้นหอยแบบนี้นะคะเนี่ยถ้าไม่รัดสีมันก็จะซึมขึ้นไปอีก
ค่ะสำหรับท่านที่เห็นโอกาสการสนใจการย้อมผ้าเนี่ยทิพย์ก็มีคอร์สย้อมผ้าแบบมืออาชีพนะคะซึ่งในชุดเนี่ย จะมีน้ำยาสีย้อมไปให้ครบเลยค่ะแล้วก็จะเป็นสูตรลับของทิพย์ค่ะซึ่งใช้ย้อมผ้าขายด้วยนะคะซึ่งทิพย์เป็นคนแบ่งปันเองแล้วก็เทรนให้เองกับมือค่ะก็จะมีทุกท่านเนี่ยที่โรงเรียนกับทิพย์ไว้เนี่ยจะได้รับชุดอุปกรณ์ย้อมผ้านะคะในชุดจะได้สีย้อมผ้าไปเก้าซองเก้าสีค่ะแล้วก็เป็นชุดน้ำยา ตัวล็อกสีต่างๆค่ะแล้วก็ในชุดเนี่ยได้เสื้อยืดไปด้วยค่ะหนึ่งตัวนะคะสามารถเลือกใส่ได้นะคะก็ เผื่อนะคะเผื่อมันจะไปเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเพิ่มรายได้ให้กับทุกท่านนะคะที่เห็นโอกาสนะคะก็สนใจสมัครโรงเรียนเนี่ยทักหาทิปทางแชทได้เลยนะคะแล้วก็แคปนะคะหน้าจอนี้มาส่งทิปได้เลยนะคะจะส่งชุดเนี้ยจะส่งให้ฟรีในแบบโอนนะคะส่วนปลายทางมีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะคะก็จะเป็นการสอนเรียนกันทางออนไลน์นะคะทิปจัดส่งอุปกรณ์ไปให้หัดทำที่บ้านนะคะแล้วก็ทิปจะมีคลิปวิดีโอนะคะสอนการใช้น้ำยาใช้สีย้อม ว่าแต่ละตัวเนี่ยใช้ตอนไหนใช้อย่างไรสัดส่วนเท่าไหร่นะคะสนใจสมัครโรงเรียนก็ทักแชทหาทิปได้เลยนะคะ